อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เราอยู่ที่มัสยิดตะนะอีมนะครับเป็นหนึ่งในมีกอตที่คนทำอุมเราะห์นั้นจะต้องออกมาเนียดนอกฮารอม มัสยิดตะนะอีมนั้นที่ตั้งชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างสองหุบเขา ทางขวาเรียกว่าภูเขาโนไอมทางซ้ายเรียกว่าภูเขานาอิม เลยสมาร์ทคำรวมกันเป็นตันอีม แต่ว่าคนไทยก็จะเรียกตะนะอีมนั่นเอง มัสยิดตะนะอีมแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างจาก มัสยิดฮารอมเนี่ยประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับ เป็นมัสยิดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฮารอม นับว่าเป็นมีกอดที่ใกล้ที่สุดของฮารอม มัสยิดแห่งนี้เนี่ยยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัสยิดไซดาไอชาด้วย เพราะว่าเป็นมัสยิดที่ท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาทำการเนียดมีกอดนะครับทำอุมเราะห์จากสถานที่แห่งนี้ในฮัจญะตุลวะดะนะครับในปีฮิจเราะห์ที่ 9 นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าทางด้านหลังจะมีป้ายนะครับที่บอกสิ้นสุดของเขตฮารอมอยู่ด้วย เขาจะมีหลักหินเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ภูเขามาเลย เป็นแนวเรื่อยมาแล้วมีหลัก แล้วจะมีป้ายใหญ่อยู่ทางโน้นนะครับเขียนว่านิฮายะฮัดดินฮารอม สิ้นสุดเขต แล้วมีกอด ตะนะอีมเนี่ยก็คือติด กับเขตฮารอมเลย ก็คือออกนอกเขตปุ๊บก็ สามารถเนียดทำอุมเราะห์แล้วก็นั่งรถกลับได้ในตอนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งทางการซาอุดีเนี่ยเขาได้มีรถเมล์บริการฟรีแล้วนะครับ สามารถเดินจาก มัสยิดฮารอมเนี่ยประมาณสัก1 กิโลหรือ 1 กิโลหน่อยๆนะครับเพื่อมาขึ้นที่ท่ารถแล้วก็นั่งรถเมล์มาที่นี่ไม่ต้องเสียค่ารถแล้วเหมือนแต่ก่อนนะครับนับว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือเป็นการอำนวยความสะดวกของทางการซาอุดีให้กับผู้ที่มาทำอุมเราะห์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยสังเขปนะครับของมีกอดมัสยิดตะนะอีมแห่งนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุม